จากการไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดมือบวกกับความสามารถทำให้โดมได้รับโอกาสในการทำงานเบื้องหลังในตำแหน่ง Music Director ซึ่งเป็นงานที่เขาได้ปล่อยจินตนาการและความสามารถได้อย่างเต็มที่
Music Director จริงๆแล้วเราก็จะดูภาพรวมครับของเพลง ทุกเสียงที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเพลงเนี่ยอย่าง2รายการที่ทำเนี่ย Last Icon เนี่ย หลักๆมันคือรายการที่มันแข่งเพื่อจะหา บอยแบนด์อะไรเงี้ยหาศิลปินเพราะฉะนั้นมันจะถูกแข่งด้วยเพลงเพลงเป็นโจทย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยมันต้องมีการ arrange มีการทำให้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่เกิดขึ้นผมก็จะเข้าไปดูแลใน part นั้นว่า แต่ละเพลงที่เขาเลือกมาตามโจทย์อะไรต่างๆควรจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ไม่ให้มันเป็น ในทางเดิมเพราะมันคือการทำใหม่ครับมันต้องทำให้มันแตกต่างหรือบางเพลงที่เป็นเพลงที่ไม่รู้สึกแล้วมันจะเต้นเป็นบอยแบนด์ได้เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้เลย
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟแต่เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ผมก็ทำ Music Director ของรายการ Sound Check ซึ่ง Sound Check เนี่ยมันจะมี part ที่พิธีกรต้องร้องเพลงคู่กับศิลปินที่มาเป็นแขกรับเชิญในเทปนั้น เราก็จะต้องหาจุดเชื่อมระหว่างแขกรับเชิญและพิธีกรในเพลงเพลงนั้นทำเป็นเวอร์ชั่นที่มันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับรายการแล้วก็มีการดูแลเรื่องการร้องนะครับท่อนนั้นท่อนนี้เป็นของใครยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับไอเดียก็จะ เราก็เป็นคนดูแลไอเดียพวกนี้อยู่ เอาแบบนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้บางอันอะไรเงี้ย
เป็นคนที่ช่วยดูทุกอย่างเพราะจริงๆต้องบอกว่ารายการ Sound Check คือรายการเพลงเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่มี music di ไม่มีคนคนนี้ก็จะทำงานยาก
หลักๆก็คืออย่าง Sound Check ก็คือดูพี่ตั้มพี่นี้แล้วก็แขกรับเชิญในแต่ละเทปว่าเอ๊ะ ท่อนนี้ต้องร้องยังไงนะต้องแบ่งท่อนยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาจุดตรงกลางที่มันน่าจะพอดีที่สุดสำหรับแขกรับเชิญและก็พิธีกร
มันเป็นการทำงานซึ่งเขาทำคนเดียวด้วยนะ
เออใช่
แล้วต้องแบ่งท่อน
แล้วเขาก็แบ่งท่อนเอง เอาเนื้อเพลงมาแบบจัดการแบ่งท่อนเขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำแทบจะทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่
พอด้วยกระบวนการการทำงานของ Sound Check ครับมันก็จะ1วันมันถ่ายจำนวนเทปแบบเยอะมากพอสมควรครับแล้วก็เราไม่ได้มีเวลาเตรียมการก่อนหน้าคือหมายถึงว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นในวันนั้นเลยคือแบ่งท่อนมาก่อนแล้วในหัวผมจะแบ่งท่อนไปก่อนแล้วว่าโอเคท่อนนี้ต้องให้ใครร้องนี่ใครร้องคิดในแง่ภาพด้วยว่าภาพมันต้องจับไปที่ใครยังไงต่ออะไรเงี้ยครับเพื่อมันจะเอื้อต่อการทำงาน กับทีมทุกทีมอะไรเงี้ยครับ
รายการเราจะนัด9โมงเงี้ยเขาจะมาก่อนเพื่อที่เขาจะ sound check ให้ศิลปินทุกคนให้กับพวกเราด้วยเพื่อซ้อมว่าดนตรีจะเป็นแบบไหน
จริงๆมันเป็น hook breakdown เต็มใช่ไหมในเพลงครับอันนี้เหลือแค่ครึ่งเดียวครับ breakdown แค่ครึ่งเดียวแล้วก็ band เต็มแล้วก็ outro ออกไปเลยครับจบเลยผมจะไปก่อน ไปก่อนที่เขาจะเริ่มถ่ายกันประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปคุยกับทีมดนตรีว่าโอเคพี่วันนี้มันมีเพลงนี้นะเพลงนี้เอาท่อนหนึ่งแค่นี้พอนะเพลงนี้เอาท่อนนี้มาขึ้นก่อนอะไรเงี้ยเพลงนี้เล่นเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งเลยเพลงนี้เล่นเป็นดิสโก้เพลงนี้เล่นเป็นฟังก์เอาสนุกสนุกหน่อยอะไรเงี้ยครับก็พยายามหาอะไรแบบใหม่ๆเพิ่มเข้าไปด้วยในสีสันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ พอด้วยความที่ทั้งตัวพิธีกรและศิลปินเขาไม่ได้มีเวลาซ้อมด้วยกันนะเราจะทำทุกอย่างให้มัน simple ที่สุดง่ายที่สุดและพอดีกับทุกๆฝ่ายมากที่สุด จะมีแค่โซโล่อย่างเดียวนะที่เต็มนอกนั้นแค่4บาร์4บาร์หมดเลยใช่สุดท้ายแล้วมันก็คือมาจากประสบการณ์การทำงานทั้งหมดในช่วงที่ผ่านมาของเราอะว่าเราเจอมาแล้วรู้สึกว่าแบบนี้มัน work แบบนี้ไม่ work ว่ะอะไรเงี้ยก็มาปรับใช้กับงานของตัวเอง ก็ภูมิใจครับภูมิใจกับทุกงานเลยนะผมรู้สึกว่ากับทุกงานในที่ที่ทำอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ลงแรงไปเยอะหรือน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกชิ้นมันคือชิ้นที่เรารู้สึกว่าเออเราอยู่ตรงนั้นเราได้มีโอกาสใส่ความคิดสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราลงไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจกับมันทุกงานเลยครับ